เครือข่ายประชาชนอีสานเพื่อความเป็นธรรมกว่า ห้าสิบ คนอยู่ที่ข้างทำเนียบรัฐบาลนะคะไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเมื่อช่วงบ่ายเพื่อที่จะขอให้ทบทวนการโยกย้ายและสอบวินัยนายแพทย์ชาญชัยจันทร์สรชัยกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่น ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็เดินทางมารับฟังข้อเรียกร้องของตัวแทนกลุ่มนี้นะคะ ซึ่งพวกเขาออกมาเรียกร้องโดยเชื่อว่านายแพทย์ชาญชัยถูกกลั่นแกล้งจากภายในองค์กรส่งผลให้ต้องถูกโยกย้ายไม่เป็นธรรมที่ผ่านมานายแพทย์ชาญชัยตั้งใจทำงานและพัฒนาโรงพยาบาลขอนแก่นให้ดีขึ้นรวมทั้งยังเป็นที่เคารพรักของชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
การยกย้ายท่านผู้อำนวยการ ที่เราเห็นว่าไม่เป็นธรรม นะคะด้วยเหตุผลที่ว่าระบุว่าท่านมีพฤติกรรมที่ขัดขวางกระบวนการสอบสวนและข่มขู่พยานนะคะจนถึงปัจจุบันนี้เราก็ยังไม่เห็นประจักษ์พยานอันไหนที่จะแสดงถึงพฤติกรรมดังที่ท่านโดนกล่าวหาว่าขัดขวางกระบวนการสอบสวนและข่มขู่พยานนะคะเพราะฉะนั้นคำสั่งย้ายท่านออกนอกพื้นที่แม้จะถูกต้องตามอำนาจที่ท่านปลัดมีแต่เราคิดว่ามันไม่เป็นธรรม
นายอนุทินบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะซึ่งการสั่งย้ายผอ.โรงพยาบาลขอนแก่นเป็นการสั่งย้ายเพื่อสอบสวนยังไม่ใช่การย้ายขาดค่ะ
ที่ท่านมีความกังวลเนี่ย ท่านก็ต้องมั่นใจว่าผมก็มีความกังวล ไม่น้อยไปกว่าท่านนะครับ เรื่องของความเป็นธรรม ถ้าท่าน เชื่อ ตัวรัฐมนตรีของท่าน ผมไม่มี เลือกที่รักมักที่ชัง
ส่วนที่ขอนแก่นนะคะนอกเหนือจากกลุ่มเครือข่ายประชาชนอีสานเพื่อความยุติธรรมแล้วก็ยังมีเครือข่ายภาคประชาชนอื่นๆมารวมตัวยื่นจดหมายเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีผ่านทางผู้ว่าขอนแก่นค่ะเนื้อหาก็คือการแสดงความกังวลถึงกระบวนการสอบสวนและการตั้งข้อกล่าวหารุนแรงกับนายแพทย์ชาญชัยโดยขอให้ทบทวนการสอบวินัยรวมถึงให้นายแพทย์ชาญชัยกลับมาทำงานที่โรงพยาบาลขอนแก่นค่ะ